ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น ก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้มีเวลาที่ได้มีโอกาสนะครับ ที่เข้ามานั่งทักทายนั่งพูดคุยกันนะครับ ก็ ที่สำคัญนั้นนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ หากท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม <coughs> นะ ก็คือมาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับนะบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ เราได้รักและเคารพนะครับ และก็ได้ มีความศรัทธาในบารมีของท่านนะครับ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้นก็เป็นเมืองแห่งพญามังกรนะครับนะมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาตินะครับที่เข้ามา ทำมาหากินนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นนะก็ และที่สำคัญนั้นนะครับแต่ละท่านนะครับก็เข้ามา พึ่งพาอาศัยนะครับนะก็คือ บารมีของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มากเลยในยุคนั้นนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นยุคที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นยุคที่ทำมาหากินค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับนะก็ คนก็ ได้อาศัยได้เข้ามาพึ่งพานะครับนั่นแหละครับก็เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องราง นะก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็คนนะครับนะ นำเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับไปใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะ อย่างพ่อค้าก็จะไปใช้ทางด้านค้าด้านขายนะ อย่าง นักธุรกิจอะไรต่างๆคนนี้นะครับก็จะ ใช้ทางด้านเขาเรียกว่า พบปะนะครับนะหรือว่าพูดคุยนะเจรจาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ แล้วพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็ เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของพุทธคุณนะครับหรือว่าอานุภาพนะ ก็เป็นที่เลื่องลือกันพอสมควรนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ อ่าก็คนที่นำไปใช้ก็ได้ไปเจอไปเจอในเรื่องของเรื่องราวนะครับผ่านปาฏิหาริย์ก็เยอะแยะมากมายว่ากันง่ายนะ อ่านะครับผ่านมาเยอะแยะมากมายนะ อ่านี่คือเป็นที่มาที่ไปนะครับของ อ่าเครื่องรางแล้วมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเอาละนะก็นะครับจะไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่านะครับก็ เสียเวลานะครับให้นานเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีด ด้ามไม้นะครับนะแต่ว่าเป็นด้ามไม้ที่ไม่ธรรมดานะเป็นด้ามไม้ที่แกะสลักนะครับก็คือพ่อปู่ นะพ่อปู่ฤาษีนะครับนะ อ่านี่นะครับก็ถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ หาชมกันได้ยากนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กขนาดพกพานะ เฉพาะใบอยู่ที่ ประมาณห้านิ้วนะครับนะประมาณห้านิ้วแล้วก็ รวมด้ามฝักนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนิดๆนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะความ งดงามหรือว่าความชัดเจนของด้ามนะครับของด้ามและฝักนี่แหละนะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็อยากจะให้นะครับนะทุกท่านได้ชมในส่วนของภายนอก นะ ภายนอกก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้ามก็ดีนะครับนะ ในส่วนของฝักก็ดีนะครับนะก็หรือว่าในส่วนของใบต่างๆพวกนี้ก็ อยากให้ท่านนักลองนะครับดูแล้วก็ด้วยความพินิจพิจารณานะครับนะ ไหนๆเราจะเรียนรู้เราจะศึกษานะครับก็ต้องศึกษาให้มัน ถ่องแท้ว่ากันง่ายนะครับนะ แต่สิ่งแรกเลยนะครับที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอหลักๆเลยเนี่ยก็ต้องการที่จะมาทำการเผยแพร่นะครับนะก็คือเครื่องราง ของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ถ้าพูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่นะครับจังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแล้วก็ไปพิจิตรนะครับพิษณุโลกไปยันนู้นนะครับนะ เพชรบูรณ์นะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็ล้วนแต่ว่าในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ ถ้าพูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีพระอริยสงฆ์นะครับมีพระเกจินะครับถ้านอกจากหลวงพ่อเดิมแล้วที่เป็นที่รู้จักของผู้คนมากที่สุดก็ เหนือวัดเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะพอพูดถึงจังหวัดพิจิตรคนก็จะนึกถึงแต่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะ แล้วก็ถ้าออกไปสักนิดนึงนะครับนะก็ถ้าออกจากโพธิ์ทะเลเลี้ยวซ้ายนะครับนะก็จะ ไปถึงเขาเรียกว่าอะไรนะครับหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตะงูนี่นะครับนะ อันนี้ก็จะทั้งหมดทั้งมวลนะครับจริงๆเยอะแยะมากมายนะครับนะพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะก็ที่เป็นเป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ อ่าโดยเฉพาะหลวงพ่อพิมพาท่านก็เป็นหนึ่งในนะครับเขาเรียกว่าในสาย นะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ เอาล่ะนะครับก็พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับนะชื่อเสียงของท่านนั้นต้องขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศนะครับนะ อ่าเรามาดูนะครับเรามาดูมีดเล่มนี้กันนะจะไม่เสียเวลาผมจะไม่ใช้เวลาเยอะนะ อ่านะครับนะนี่นะครับอันดับแรกนะครับก่อนไปดูในส่วนของใบมีดหรือเรียกว่าภายในนะก็ให้ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ อ่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะเป็นมีดขนาดพกพาที่ มีความงดงามนะครับมีความงดงามนะก็ เป็นด้ามไม้แต่ก็ไม่ใช่ด้ามไม้ธรรมดานะครับเป็นด้ามไม้แกะสลักนะครับนะพ่อปู่ฤาษี นะพ่อปู่ฤาษีนะครับนะสำหรับเล่มนี้นะ ก็ดูตรงไหนนะครับอย่างไรก็ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะเต็มไปด้วย เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังที่สำคัญนั้นเต็มไปด้วย ความเก่าและความเป็นธรรมชาติที่สำคัญก็ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของความเป็นจริงนะก็มาให้ท่านได้ชมโอเคนะครับก็มาดูกันในส่วนของ นะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับก็นะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่ทั้งหมดก็คือสามส่วนใหญ่ๆนะส่วนที่หนึ่งก็จะเรียกกันว่าฝักนะครับนะส่วนที่สอง ก็จะเรียกว่าในส่วนอของด้ามนะครับนะที่ผมให้ท่านชมนะครับเมื่อสักครู่นี้นะนี่ก็เป็นด้าม นะและส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ อพอพูดถึงใบก็นะครับเดี๋ยวจะ ภายในนี่ต้องยิ่งดูต้องยิ่งซูมนะครับนะให้เห็นความปาณีตนะ ให้เห็นความ เป็นเสน่ห์นะครับนะของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นี่นะก็ นะครับมีเต็มไปด้วยคราบไข่นะครับเต็มไปด้วยคราบไข่ที่ สำหรับมีดเล่มนี้นะก็นะครับที่ดูนะครับก็ นี่นะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะ อ่านี่นะครับ อันนี้จะเป็นน่องสิงนะ จะเป็นน่องสิงนะครับนะ เป็นน่องสิงที่นะครับนะ มีความงดงามมากนะครับมีความงดงามมากนี่นะครับทั้งสองด้านเลยนะ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็ เต็มไปด้วยนะครับ เป็นลายโบราณนะครับเป็นน่องสิงแบบโบราณนะโอเคในเมื่อ ดึงดึงออกมาแล้วนะครับก็ลองไปดูนะ ในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ นะเก่ามากๆมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ ถ้ามีดพูดถึงมีดยุคต้นเนี่ยก็เรียกว่า ว่ากันร้อยปีขึ้นไปนะ อ่านะครับก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านได้สร้างนะครับนะ มีดยุคต้นเนี่ยตั้งแต่พศสองสี่ห้าศูนย์นะ ที่สำคัญนะครับมีดยุคนั้นเนี่ยก็นะครับนะก็จะยังไม่มีรูปแบบที่ ที่ชัดเจนนะยังไม่มีรูปแบบที่แน่นอนก็หมายความว่า ยุคนั้นสมัยนั้นใครนะครับนะก็คือเจ้าของมีดอ่ะเขาอยากได้แบบไหนเขาก็ไปสั่งตีแบบนั้นนะไปสั่งช่างนะครับนะ ตามความต้องการของเจ้าของนะ พูดง่ายๆเหมือนเราจะไปสั่งตัดพวกเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับนะเราอยากได้ทรงอะไรนะประมาณนั้น นะ ช่างก็จะตามใจผู้ที่อยากจะมีผู้ที่อยากจะได้ว่าง่ายๆนะครับก็ตีออกมาตามนั้นนะครับนะ ตีออกมาตามนั้นนะ ที่สำคัญนะครับไม้ ฝักก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนะเป็นไม้เนื้อแข็งก็งดงามนะครับนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับตัวนี้นะก็จะเป็น จะเป็นไม้คูนนะ จะเป็นไม้คูนที่เขาเขาเรียกว่าใช้แก่นคูนนะครับที่เอามาทำนะ เรียกว่างดงามนะครับแล้วก็รัดด้วยหวายนะครับ หวายก็ถือว่าเป็น ทนสิทธิ์นะ นะครับเป็นทนสิทธิ์นะครับที่ งดงามมากนะครับนะยังไงก็เอามาให้ท่านดูให้ท่านชมนะครับ นะเต็มไปด้วยความเขาเรียกว่า ด้วยเสน่ห์ว่ากันง่ายนะ นี่นะก็เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ อ่าก็สวยนะครับมองไงก็ ความเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วย ความงดงามมากกันง่ายครับโอเคผมก็จะ ขออนุญาตนะครับก็จะวางนะในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ใบนะครับในส่วนของใบเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่ปลายของมีดนะครับนะ อลองดูนะครับลองดูความนะ มีเสน่ห์นะครับนะเล่มนี้นะตรงปลายมีดนี่ก็เรียกว่าเป็น ช่อฟ้ากนกนะครับแล้วก็ลายเถาวัลย์นะ เขาเรียกว่าเถาวัลย์กนกนั่นแหละนะ นะครับนะก็ไม่ค่อยจะได้พบเห็นนะไม่ค่อยจะได้พบเจอมีดแบบนี้สักเท่าไหร่นะ อ่านะครับใบนะเป็นใบ เหล็กชั้นดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีความแห้งนะครับนะ อ่าคราบไคลเต็มไปด้วย ความเป็นธรรมชาติความเก่านี่แหละนะ อ่างดงามจริงๆนะครับนะสำหรับ มีดเล่มนี้นะ ท่านดูการตอกลายนะครับนะกระดูกงูก็ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ เถาวัลย์กนกนะครับนะก็คือมีการพันนะอ่อนช้อย งดงามนะเขาเรียกว่า วิจิตรจริงๆนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดยุคต้นจะไม่ได้ระบุชื่อช่างเอาไว้นะครับนะท่านจำไว้ นะครับที่สำคัญมีดยุคต้นเนี่ยจะมีความหลากหลายนะ เอาที่แน่นอนไม่ได้นะครับนะในเรื่องของรูปแบบต่างๆมีความหลากหลายนะครับไม่ยังยังไม่มีมาตรฐานนะครับยังไม่มีมาตรฐาน นะก็หมายความว่าอยากได้แบบไหนสั่งตีแบบนั้นนะครับนะ คนในยุคนั้นนะ แต่ก็นะครับถ้าเอาความสวยนะครับก็จะสู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้นะแต่ถ้าเอาความใช่ก็เรียกว่า จัดเต็มนะครับนะต้องว่าจัดเต็มนะครับนะ ถ้าจะนำไปใช้นะครับหรือว่าใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยก็ มีดยุคต้นเนี่ยถือว่าเป็นมีดที่ ผ่านการ อธิษฐานจิตหรือว่าผ่านการทำปลุกเสกเนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับนะมาค่อนข้าง พิถีพิถันในการ ปลุกเสกว่ากันง่ายนะในยุคนั้นสมัยนั้นนะก็เนื่องจากว่า คนที่ได้ไปเนี่ยก็ไปใช้งานจริงนะครับนะ ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจริงนะครับไปเจอไปเจอในเรื่องราวต่างๆนะครับมามากมายนะก็เป็นนั้นว่านะครับผมไม่อยากที่จะต้องไปอวดโอ้โฆษณานะ นะครับว่าดีแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ ก็คือถ้าท่านไหนอยากจะทราบรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับทางด้านเครื่องรางนะครับนะของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็ ท่านก็ ทักเข้ามานะครับนะก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมนี่แหละนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็กดเข้ามาได้เลยนะครับนะ อ่านะก็ทุกๆคำถามมีคำตอบนะครับให้กับทุกท่านนะครับก็จะไม่ตอบอยู่คำถามเดียวก็คำตอบเดียวนะครับนะ อ่าก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็อย่าถามเข้ามานะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็ ต้องต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะ อ่าก็เรียนท่านตรงๆแบบนั้นจริงๆนะครับนะ ก็จะไม่ตอบนะก็เป็นอันว่านะครับนะถ้าบางท่านก็ถามผมมาว่าถ้าไม่ตอบแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอาจารย์ Nakarin นะครับนะ ก็ YouTube นะครับนะตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับลองค่อยๆเข้าไปศึกษาค่อยๆเข้าไป เรียนรู้นะครับนะนอกจากคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ยก็จะมีหลากหลายท่านหลากหลายครูบาอาจารย์นะ ที่เขาได้มาทำเอาไว้นะครับนะที่เขาได้มาทำเอาไว้นะก็ต้องบอกว่า มีความหลากหลายนะครับนะบางท่านก็จะแนะนำเรื่องราว ดีๆนะครับนะเอาไว้บ้างนะไว้บ้างนะครับแต่ก็จะ เขาก็คงจะไม่ละเอียดทั้งหมดหรอกนะครับนะถ้าอยากทราบรายละเอียดต่างๆก็ นั่นแหละครับหลังใหม่นะหลังใหม่ก็โทรเข้ามาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ตอบโทรเข้ามาได้เลยนะ โทรเข้ามาได้เลยก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับให้ท่านทราบนั่นแหละนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการ ดูมีดนะครับนะถ้าไม่จำเป็นนะครับนะก็ ไม่ต้องไปปรึกษาใครนะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปปรึกษาผิดคนนะก็หมายความว่าถ้าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนที่ไม่รู้จริงนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสนะครับนะแทนที่จะได้ของดีนะก็กลับกลายเป็น ทิ้งของดีไปประมาณนี้ นะ อันนี้แหละก็ผมก็เป็นห่วงนะครับนะเป็นอันว่าท่านอยากจะได้ของดีๆเนี่ยก็ใช้จริตของท่านนะครับนะใช้ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะครับใช้นอกจากใช้จริตแล้วเขาเรียกว่าก็ใช้ความ เขาเรียกว่าทักษะของท่านนะครับนะ ก็เรียกว่านะทุกคนมีอยู่แล้วล่ะนะครับในเรื่องของจริตนะของตัวเองนะก็ ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตนะครับนะผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็ถ้ามีถ้าเกิดอยากมีสิ่งไหนเอาไว้ในครอบครองเนี่ยก็ ก็ล้วนแต่ว่าทุกคนก็อยากจะได้ของดีทั้งนั้นแหละนะ อืมนี่ก็เรียนท่านแบบนี้นะครับตรงๆนะ ทุกคนก็ได้ของดีทั้งนั้นแหละนะครับแต่ก็ให้เชื่อมั่นในเรื่องของเซนส์นะครับนะ ในจริตของตัวเองว่ากันง่ายนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็ เป็นมีดนะครับนะตรง น่องสิงห์นะก็มีอยู่สามจุดด้วยกันนะ นะอันนี้ก็เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะเป็นมีดที่อยู่ใน เขาเรียกว่านะครับนะ ประเภทที่ ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอนะประมาณนี้นะครับนะอ่านี่นะครับนะน่องสิงก็จะเป็นน่องเป็นตอกลายด้วยลายโบราณนะครับนะลายแบบนี้ ไปหาได้เลยนะครับนานๆจะเจอนะครับนะเรียกว่าหรือว่าแทบจะไม่เจอก็ว่าได้นะครับ นะทีนี้ก็มาดูในส่วนของนะครับพอดูใบเสร็จเราก็มาดูในส่วนของ กันรัดมีดบ้างนะ นี่นะครับกันก็นะครับนะ อ่าเป็นเหมือนกับนะครับเขาเรียกว่าเงินนะครับนะผสมกับ ทองเหลืองนะแต่ว่า ผมสังเกตนะครับว่านะมีดเล่มนี้นะครับนะเก็บไว้ยิ่งนานยิ่งเงานี่นะครับนี่ ตรงกันนี้นะนะครับยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเงานะเงาวับเลยนะครับเหมือนทองคำจริงๆเลยนะ อ่านะครับ นะเป็นจุดที่รวบรวมนะครับนะมวลสารทั้งหมดนะครับ อ่าเอาไว้ในนี้นะ อ่านะครับนะแล้วก็ อ่าพอบรรจุมวลสารเสร็จปั๊บก็จะบรรจุด้วยข้างนี่นะ อืมจะบรรจุด้วยข้างนะครับ นี่ก็ นะบรรจุ เห็นไหมครับ อืมนี่พอบรรจุก็นะครับปิดด้วยนะปิดด้วยข้างนี่นะครับนะปิดนะอย่างงดงามเลยนะครับอ่าแน่นปึ๊กนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับที่สำคัญนะครับด้ามก็อย่างที่ผมให้อ่าท่านได้ชมไปเบื้องต้นแล้วนะครับนะ อ่าก็เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่านะครับนะ อ่าก็ ท่านลองชมดูนะครับใช้สายตาอันแหลมคมของท่านเนี่ยก็ลองดูนะครับนะ ผมเองเนี่ยจะบอกว่าดีนะครับนะ อ่าแค่ไหนก็พูดได้ทั้งนั้นแหละนะครับแต่ถ้าของไม่ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะตัดสินใจนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยก็ อ่าอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะครับท่านจะได้ของดีหรือไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับเพราะผมบอกต่อให้ผมบอกว่าดีนะครับถ้า ท่านมองว่าท่านก็บอกไม่ดีนะ นะก็นี่แหละครับจึงไม่อยากที่จะไป ใช้คำว่าสอนกันนะ อ่านะครับอยากจะนำเอานะครับนะ สิ่งที่ผมมีอยู่นะครับนะที่สำคัญนั้นนะครับสิ่งที่จะบอกและจะสอนจะชี้แนะนะครับนะทุกท่านได้ดีที่สุดคือไม่ใช่ผมนะครับนะเป็น สิ่งที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับนะเพราะสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนก็ ก็คือครูบาอาจารย์ของเรา นะ เป็นครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะนี่นะ ก็ นะครับนะเต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วย นะความงดงามเต็มไปด้วยเห็นไหมครับ อืมนี่นะก็ นะครับนะร่องเลือดก็จะเห็นได้ชัดเจนว่านะครับก็คือการบ่งบอกนะการตอกด้วยมือนะอันนี้คือธรรมชาติก็จะไม่โกหกใครนะ อ่านี่นะครับก็ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นแบบนี้นะ งดงามนะครับงดงามมากนะเอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา ยี่สิบเอ็ดกับห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่องทาง YouTube ของผมนะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเมื่อชมแล้วนะครับนะหากมีข้อ อ่าเขาเรียกว่าเห็นว่าดูดีนะเมื่อชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ แต่สำหรับผมเนี่ยก็คงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับท่านใหม่ๆนะ อ่าหรือท่านเก่านะครับก็อย่าไป อ่าบอกว่ารู้แล้วนะครับนะคนไหนบอกว่ารู้แล้วส่วนใหญ่ก็จะยังไม่รู้ว่ากันง่ายนะครับนะก็คือ อ่า ก็เนื่องจากว่าคนบอกว่ารู้แล้วเนี่ยก็ไม่ชอบการเรียนรู้หยุดการเรียนรู้ว่ากันง่ายนะครับนะ ถ้าอย่างนี้ก็จะถูกโลกทิ้งนะครับนะสุดท้ายก็จะสู้คนที่เขาพยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่ได้นะก็เรียนอย่างนี้นะครับเอาละก็นะครับอย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วหากว่าเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันนะครับก็คือทำการเผยแพร่หรือว่าเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ และก็ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้ว นะ เมื่อชมแล้วนะครับนะ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมโทรมาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็คือในทุกๆคำถามครับมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ร้อนลูกโอ้